สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการใช้งานระบบการจัดการนักศึกษาฝึกงาน ในส่วนของบุคคลทั่วไปสามารถเข้าชมข่าวประชาสัมพันธ์ โดยทำการเลือกข่าวประชาสัมพันธ์ที่ต้องการ บุคคลทั่วไปสามารถเข้าดูข้อมูลของนักศึกษาได้นะคะ โดยทำการเลือกหลักสูตรที่ต้องการนะคะ เลือกชั้นปีการศึกษา จะแสดงชื่อนามสกุลของนักศึกษาและสถานประกอบการที่นักศึกษาฝึกงานอยู่นะคะ สามารถดูข้อมูลสถานประกอบการนะคะ โดยทำการเลือกจังหวัดที่ต้องการ เลือกประเภทงาน จะปรากฏชื่อของสถานประกอบการ และที่อยู่ของสถานประกอบการนั้นนะคะ สามารถเข้าชมทักษะการทำงานของสถานประกอบการที่ท่านต้องการนะคะ เลือกสถานประกอบการที่ท่านต้องการ ในส่วนของนักศึกษานะคะ สำหรับนักศึกษาที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิก ทำการเลือกสมัครสมาชิก ทำการกรอกรายละเอียดของนักศึกษานะคะ เสร็จแล้วกดยืนยัน จะทำการแสดงหน้าของนักศึกษาที่ทำการ สมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะคะ นักศึกษาสามารถจัดการข้อมูลส่วนตัวของตัวเองได้ นักศึกษาสามารถเพิ่มข้อมูลของสถานประกอบการ กรอกข้อมูลรายละเอียดของสถานประกอบการนั้นนะคะ เสร็จแล้วกดยืนยัน ระบบจะทำการบันทึกข้อมูลของสถานประกอบการที่นักศึกษาได้ทำการกรอกเข้าไปนะคะ นักศึกษาสามารถเข้าตรวจสอบสรุปและบันทึกผลการฝึกงานนะคะ ทำการกรอกรายละเอียดของการฝึกงานนะคะ เสร็จแล้วกดบันทึกนะคะ ค่ะสำหรับนักศึกษาที่ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงชื่อเข้าใช้นะคะ โดยทำการกรอกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน เลือกสถานะของตัวเองนะคะ นักศึกษาที่ลงชื่อเข้าใช้แล้วนะคะ สามารถเข้ามาบันทึกการทำงานของแต่ละวันนะคะ โดยทำการเลือกรายละเอียดของงานนะคะ ทำการยืนยัน นักศึกษาสามารถดูผลแสดงรายงานการฝึกงานได้นะคะ นักศึกษาสามารถตรวจสอบสรุปผลการฝึกงานของแต่ละเดือนได้ จะแสดงในลักษณะของกราฟนะคะ สามารถดูผลการประเมิน จะแสดงรายละเอียดของคะแนนที่นักศึกษาผ่านการประเมินแล้วนะคะ จากสถานประกอบการ
ต่อไปเป็นการเข้าสู่ระบบของสถานประกอบการนะคะ สถานประกอบการสามารถจัดการข้อมูลส่วนตัวได้ สถานประกอบการสามารถตรวจสอบนักศึกษาฝึกงาน เลือกชื่อที่ต้องการนะคะ สถานประกอบการสามารถตรวจสอบนักศึกษาฝึกงานในแต่ละวันได้ว่าผ่านหรือไม่ผ่าน สถานประกอบการสามารถประเมินนักศึกษา เลือกชื่อนักศึกษาที่ต้องการ ประเมินผล สถานประกอบการสามารถเพิ่มข่าวสารประชาสัมพันธ์ได้ กรอกรายละเอียดค่ะ เลือกไฟล์รูปค่ะ สถานประกอบการสามารถแก้ไขข่าวสารที่บันทึกไปแล้วได้ สถานประกอบการสามารถทำการลบข่าวสารประชาสัมพันธ์ได้ สถานประกอบการสามารถดูผลสรุประยะเวลาการฝึกงาน เลือกนักศึกษาที่ต้องการ จะแสดงสรุปผลการฝึกงานของนักศึกษาในแต่ละเดือนค่ะ ผู้ดูแลระบบทำการเข้าสู่ระบบค่ะ ผู้ดูแลระบบสามารถจัดการข้อมูลส่วนตัวได้ ผู้ดูแลระบบสามารถจัดการข้อมูลนักศึกษา สามารถเพิ่ม ผู้ดูแลระบบสามารถแก้ไขข้อมูลนักศึกษาได้ ผู้ดูแลระบบสามารถลบข้อมูลของนักศึกษาได้ ผู้ดูแลระบบสามารถจัดการข้อมูลสถานประกอบการได้นะคะ สามารถเพิ่มข้อมูลสถานประกอบการ ผู้ดูแลระบบสามารถแก้ไขข้อมูลสถานประกอบการได้ ผู้ดูแลระบบสามารถลบข้อมูลสถานประกอบการได้ ผู้ดูแลระบบสามารถตรวจสอบและดูผลการประเมิน เลือกชื่อนักศึกษา ผู้ดูแลระบบสามารถดูข้อมูลเกี่ยวกับการฝึกงานของนักศึกษา เลือกหลักสูตรที่ต้องการ ปีการศึกษาที่ต้องการ จะแสดงชื่อนามสกุลของนักศึกษาและสถานประกอบการ ผู้ดูแลระบบสามารถจัดการข้อมูลข่าวสารประชาสัมพันธ์ได้ สามารถเพิ่มข้อมูลข่าวสารประชาสัมพันธ์ ผู้ดูแลระบบสามารถแก้ไขข้อมูลข่าวสารประชาสัมพันธ์ได้ เลือกไฟล์รูป คลิกตกลง ผู้ดูแลระบบสามารถแก้ไขข้อมูลข่าวสารประชาสัมพันธ์ได้ แก้ไขรายละเอียดของงาน เลือกไฟล์รูปที่ต้องการ คลิกแก้ไข ผู้ดูแลระบบสามารถลบข้อมูลข่าวสารประชาสัมพันธ์ได้ ขอจบการแนะนำการใช้งานระบบการจัดการนักศึกษาฝึกงานเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ